ตามรอยพ่อพอเพียงเลี้ยงชีวิต ตามแนวคิดปรัชญาจากหาไหน เป็นฐานรากลูกอยู่ดีมีวินัย สองเงื่อนไข สามหลักการประทานมา กศน.จากน้อมนำคำสอนพ่อ ไม่ย่อท้อก้าวย่างอย่างรู้ค่าเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวา ชีวีค่าขอตามพ่อพอเพียงเอ่ยกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาด้วยความยินดียิ่งกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยภูมิภายใต้การบริหารงานของนายเกษมทาขำป้อมผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ดำเนินงานภายใต้ปรัชญาคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์คนชัยภูมิได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพสามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัยสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ใฝ่รู้คู่คุณธรรม มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบสอง คน มีนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่พันแปดร้อยสิบแปด คน ขอนำเสนอผลการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังนี้ ด้านบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา นายเกษมทาขำป้อม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน และสามารถเป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการปฏิบัติตน และเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษาในทุกภารกิจงาน สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ และมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา พร้อมทั้งขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เพื่อให้ชุมชน หน่วยงานในสังกัด หน่วยงานภายนอก และภาคีเครือข่าย ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และประกอบกิจการงานต่างๆ เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการปฏิบัติ การจัดการเรียนการสอน และการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครู และทำให้ครูทุกคนสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับทุกสาระการเรียนรู้ของการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีครูแกนนำในการขยายผลการจัดการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา นักศึกษากศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีนักศึกษาแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจ เกิดความศรัทธา และเห็นคุณค่า สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้เป็นหลักคิด หลักปฏิบัติในทุกกิจกรรมของชีวิต เช่น การประกอบอาชีพ การทำเกษตรกรรมตามวิถีพอเพียง การแปรรูปอาหาร การปลูกผักสวนครัว การทำบัญชีครัวเรือน สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีคณะกรรมการสถานศึกษาที่มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า ศรัทธา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบด้านความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตพอเพียง ให้การสนับสนุนกิจกรรมการขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา ร่วมลงนามเห็นชอบในการดำเนินโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา เพื่อให้โครงการต่างๆ ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ห้องสมุดประชาชนทั้งสองแห่ง รวมทั้ง กศน.ตำบลทั้ง สิบเก้า แห่ง มีการจัดสถานที่ให้สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย สภาพแวดล้อม มีความเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน และเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยครู นักศึกษา ชุมชน มีส่วนร่วมในการสนับสนุน ดูแลรักษา มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ดูแลรักษาอาคารสถานที่ มีแผนงานโครงการในการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และมีศูนย์รวมข้อมูล ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา จัดทำแผนผัง แสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของอำเภอเมืองชัยภูมิ มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้ มีวิทยากรรับผิดชอบประจำฐานการเรียนรู้ และมีแผนจัดการเรียนรู้ของฐานกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรในสถานศึกษาสามารถเป็นวิทยากร อธิบายประโยชน์จากฐานกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างชัดเจน มีการพัฒนาฐานและการจัดกิจกรรมอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิได้ขยายผลโดยการเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดสภาพแวดล้อม การจัดทำบัญชีครัวเรือน การเสริมสร้างความรู้กับคนในชุมชน ได้ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต ส่งผลให้บ้านซับรวงไทรหมู่สี่ ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ได้รับประกาศจากจังหวัดชัยภูมิ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ การขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ตามโครงการอำเภอคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ โดยประสานความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ การนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงานจากต้นสังกัด เป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดีให้กับบุคลากร กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิอย่างดียิ่ง อีกทั้ง กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิยังได้สนับสนุนบุคลากรในสังกัด ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับความร่วมมือจากบ้าน วัด โรงเรียน ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้นักศึกษา ประชาชน ในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ขอน้อมนำคำสอนพ่อ สู่ความพอเพียง